เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าใครกันนะที่ดูแลเรื่องน้ำทั้งหมดในพื้นที่กว้างใหญ่มากๆของภาคกลาง คิดเป็นพื้นที่กว่า สิบ ล้านไร่ในภาคกลาง และภายใต้การดูแลของสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง มากถึง สองจุดห้า ล้านไร่ ครอบคลุมถึง หก จังหวัดทั้งอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี และบางส่วนของอยุธยา วันนี้จะพามาเปิดชีวิตเจ้าหน้าที่กรมชลประทานตัวจริง ที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง งานของพี่ๆที่นี่คือภารกิจสำคัญระดับชาติเลย ภารกิจหลักๆของสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง มีอยู่ สาม ด้านสำคัญครับ ด้านแรกก็คือการจัดหาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานทำให้เรามีน้ำต้นทุนเพียงพอ ด้านที่สองก็คือการบริหารจัดการน้ำทั้งในคลองในแม่น้ำให้ไปถึงทุกคนอย่างเป็นธรรม และด้านที่สามคือการป้องกันและบรรเทาภัยที่เกิดจากน้ำทั้งน้ำท่วมและภัยแล้ง นอกจากการบริหารน้ำในภาวะปกติแล้ว ในยามวิกฤตทั้งน้ำหลากและภัยแล้ง พี่ๆเจ้าหน้าที่สชปสิบสองก็พร้อมเสมอด้วยเครื่องจักรและเครื่องมือ และที่สำคัญคือบุคลากรทุกคนพร้อมทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบ งานของพวกพี่เขาหลากหลายและท้าทายจริงๆครับ มีอะไรที่พี่ๆเจ้าหน้าที่อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ใช้น้ำบ้างครับ
ครับแล้วก็ด้วยสรรพกำลังที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็บุคลากรของสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ครับพวกเราก็มีความพร้อมนะครับที่จะปฏิบัติงานในช่วงฤดูน้ำหลากในปีนี้ครับจากนี้เองนะครับเราก็ยังมีหน่วยงานที่สนับสนุนนะครับในส่วนของการปฏิบัติงานของสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง นะครับก็อย่างเช่นสำนักเครื่องจักรกลนะครับแล้วก็สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาครับร่วมมือกันนะครับประสานที่จะสนับสนุนการทำงานของสำนัก สิบสอง นะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
นี่แหละครับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหน้าที่กรมชลประทานที่ สิบสอง ดูแลน้ำในพื้นที่กว่า สองจุดห้า ล้านไร่ จัดหาบริหารป้องกันภัย และพร้อมทำงานเคียงข้างประชาชนเสมอ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ กดไลค์ให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคน มีคำถามเรื่องงานสชปสิบสอง หรือเรื่องน้ำในพื้นที่ถามมาได้เลยนะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ จะพาไปเจาะลึกงานชลประทานอีกเพียบ